ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ด้านการกู้ชีพกู้ภัย รถ ambulance สิ่งที่จำเป็นในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์
ทางโรงพยาบาลพร้าวหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ได้รับความกรุณาจาก ท่านครูบาอริยชาติครับ ที่มีคณะศรัทธาและก็สายบุญในการบริจาครถให้กับทางโรงพยาบาลพร้าวครับ ซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้โรงพยาบาลพร้าว ดูแลพี่น้องประชาชนอำเภอพร้าว ได้ต่อไปครับ อย่างได้ราบรื่นครับ
ท่านจะฝากบอก ท่านผู้ใจบุญอย่างไรในเรื่องของโครงการรถ 108 คันรถพยาบาลเนี่ยครับผมว่าปัจจุบันโครงการนี้อยู่ที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลและก็หน่วยกู้ภัยทั่วประเทศครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านครูบานะครับ ที่ได้ มีดำริในการจัดทำโครงการนี้นะครับ โดยเป็นสะพานบุญให้กับคณะศรัทธาแล้วก็สายบุญ ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่า ทุกๆส่วนในการดูแลสุขภาพของประชาชนครับ ก็ได้รับประโยชน์จากการทำบุญจากโครงการนี้เป็นอย่างสูงครับ ในการที่จะส่งผู้ป่วยฉุกเฉินเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพครับ ตอนนี้ของเราถือว่าเป็นรอบที่2ในปีนี้ครับรถก็ เสียหายคันแรกก็คือเสียหายก็คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ยังต้องมีการประเมินก่อนครับ แล้วก็ทำให้ตอนนี้เราเหลือรถแค่2คัน ซึ่งไม่พอกับการดูแล สุขภาพของประชาชนครับ
แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนี่คือรุนแรง
รุนแรงครับ แล้วก็การได้รับความช่วยเหลือก็ ยังมีเข้ามาครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่ครับ ทางโรงพยาบาลก็ได้รับกำลังใจครับ เป็นอย่างสูงแล้วก็ ลดภาระกับทางโรงพยาบาลครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวน คณะศรัทธานะครับ แล้วก็สายบุญที่ศรัทธาใน ตัวครูบาพระอริยชาตินะครับ มาร่วมทำบุญในโครงการ รถ พยาบาล 108 คันนะครับ ในโครงการนี้นะครับ ถือว่าเป็นโครงการดีไม่ใช่แค่สำหรับเชียงใหม่เชียงรายนะครับสำหรับทั่วทั้งประเทศนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับแล้วก็ ในส่วนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์เสียหายจากอุบัติเหตุซึ่งในปี 2567 จำนวน 2 ครั้งนะครับ ท่านเจ้าคุณครูบาอริยชาติ
กราบนมัสการ เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 เป็นกรณีรถพยาบาล ชนท้ายรถบรรทุกบริเวณหน้าโรงเรียนแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่บุคลากรไปจำนวน2ท่าน และครั้งที่2เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 กรณีส่งตัวผู้ป่วยห้องคลอด ไป รักษาที่โรงพยาบาลสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ขณะเกิดเหตุถนนลื่นรถกระบะเสียหลักพุ่งชนกับรถพยาบาล บริเวณดอยหลวงตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ประเทศจำนวน 108 คัน ให้กับโรงพยาบาลพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับใช้ทดแทนรถพยาบาลที่เสียหายและชำรุด ในโอกาสนี้ ผู้ให้การสนับสนุนบริจาคงบประมาณ ในการจัดซื้อรถพยาบาลจำนวน
และยานพาหนะ รถพยาบาลที่มีประสิทธิภาพและสมรรถนะ สามารถใช้ออกเมตตาพระภาวนารัตนญาณิ พระครูบาอริยชาติอริยจิตโต ที่จัดขึ้นนี้จึงเป็นโครงการ
นายแพทย์พงศักดิ์ชัยชนะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เจริญพร ไปยังนายณรงค์ลือชา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เจริญ มา นีมหาปุราปะเวะมิวะมิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิ วิวาสันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตุอันตรา
โรงพยาบาลพร้าวนะครับ ท่านเจ้าคุณครูบาก็จะได้นำนะครับตรวจ
เรามีอะไรต่อ
ที่ตรงนี้นะ
อุปกรณ์ เอามาทั้งถูก
ก็แขกผู้มีเกียรติผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมรณรงค์เลยนะครับในการโรงพยาบาลพร้าวนะครับวันนี้เรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มารับมอบรถพยาบาลกับท่านครูบาอริยชาติในวันนี้นะครับ
เนื่องจาก โรงพยาบาลพร้าวได้ประสบอุบัติเหตุในปีนี้ถึง2 ครั้งทำให้มีการสูญเสีย บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็มีการสูญเสีย ทั้งบุคลากรและก็คนไข้ ก็ ทำให้ ไม่มีรถ พยาบาลกู้ชีพกู้ภัยใช้ครูบาก็เล็งเห็นว่า โรงพยาบาลพร้าว ก็เป็นโรงพยาบาล ที่ อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน ด้านสาธารณสุข ด้านการรักษาพยาบาล แล้วก็ช่วงนี้ โรงพยาบาลพร้าว ก็เหมือนกับขาดกำลังใจครูบาก็ขอ เป็นตัวแทนของญาติโยมมอบรถ ambulance รถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัยให้กับโรงพยาบาลพร้าวเพื่อให้ได้ไปใช้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในอำเภอพร้าวและอำเภอใกล้เคียง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลพร้าวได้มีกำลังใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อท้องถิ่นต่อไป ก็ครูบาก็รู้สึกดีใจว่าสิ่งที่ครูบาให้มันเกิดประโยชน์และมันเกิดประโยชน์จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของโครงการรถ ambulance 108 คันที่ครูบา จัดทำขึ้นอยู่เพราะว่า โครงการนี้ครูบาได้ริเริ่ม มาตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งทำเล็กๆได้มอบไปทีละคัน2คันอย่างปีที่แล้วเรามอบไป8คัน อย่างต้นปีเรามอบไป1คัน แล้วก็ในวันที่11ที่ผ่านมานี้เราส่งมอบอีก15คัน แล้วก็วันนี้ก็ได้มอบอีก1คัน และอีก7เดือนข้างหน้าเราก็จะทำการมอบอีก15คัน แล้วก็รันโครงการไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ108คัน เพื่อมอบให้ อย่างน้อย77จังหวัดจังหวัดละ1คัน แล้วก็ในท้องถิ่นโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายอีก18คันใน อำเภอละ1คันแล้วก็ที่เหลือก็จะมอบให้โรงพยาบาลใกล้เคียงที่ขาดแคลน รถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัย ซึ่ง ในจำนวนทั้ง108คันนี้ก็จะมีทั้งโรงพยาบาลและก็กู้ภัยที่ขาดแคลน รถกู้ชีพกู้ภัยเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือเซฟชีวิตและทรัพย์สินของ ญาติโยมพี่น้องประชาชน ในแต่ละจังหวัดและในแต่ละท้องถิ่นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอานิสงส์การได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์เป็นอานิสงส์สูงสุดครูบาเล็งเห็นว่าสิ่ง ที่ครูบาทำตรงนี้มันเกิดประโยชน์และมันเกิดประโยชน์ จริงๆครูบาก็เลยมาทำสาธารณประโยชน์ด้านนี้ก็เป็นด้านสาธารณสงเคราะห์เป็นงานคณะสงฆ์อีกงานหนึ่งที่ครูบาทำอยู่ ใครสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่ครั้งนี้ก็สามารถร่วมได้ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดกำลังดำเนินโครงการอยู่และก็ยังขาดปัจจัย อีกจำนวนมากเพราะว่าตอนนี้เรามีเจ้าศรัทธาเจ้าภาพแล้วประมาณ40คันแต่ยังขาดอีกประมาณ60คันก็ขอบอกบุญญาติโยม เผื่อใครอยากเป็นเจ้าภาพ1คันก็ได้ สามารถ ที่จะกำหนดจังหวัดแล้วก็สามารถเลือกหน่วยงานบางคนก็อยากทำไปในท้องถิ่น ที่ตัวเองอยู่อาศัยหรือว่า จะมอบให้กู้ภัยหรือโรงพยาบาลก็สามารถเลือกได้แต่ว่าถ้า โยมมีกำลัง ตามที่โยมสะดวกก็สามารถทำได้เล็กๆน้อยๆ5 บาท10 บาท100 บาทหรือ 1,000 บาทเพื่อร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ ทาง คณะ ผู้ดำเนินโครงการก็จะนำไปจัดซื้อรถ ambulance กู้ชีพกู้ภัยเพื่อ นำไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็อนุโมทนานะโยมนะครูบาก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโยมที่ช่วยทั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์แรงศรัทธากำลังสติปัญญาเพื่อขับเคลื่อนโครงการครูบาก็อนุโมทนาไว้กับทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองมีแต่ความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรมจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยไปดีมาดี มีแต่ความสุขสุขทั้งกายสบายทั้งใจ แล้วก็คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดโดยชอบก็ขอให้สมปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรมจนถึงพระนิพพานวันนี้ก็ขออนุโมทนาทีคายุโกอายุวัณโณสุขังพลัง